อ้าวตกใจนั่นไงว่าแล้วมันมันจนได้จนได้ โอ๊ต อ่ะโอเค ไปต่อนะฮะจะโดดลงมาไหมเนี่ยไม่มั้ง ไปดิ โอเค เปิดไฟฉายไปด้วยนะฮะมืดเกิน อะไรอ่ะห้าสิบ คอนกรีตปูนอ๋อบันได ปีนขึ้นนะฮะปีนขึ้นมีตัวอะไรไหม ฮึบ โอเค <gasps> อ่าดีสวยงามทำอะไรกันวะเนี่ย กำลังโยกกันอยู่อ๋อยกของ จำสแกร์ป่ะ อย่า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 นะอย่านะอย่าอย่า แมว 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 โอเค น่ากลัวเมื่อไหร่จะออกไปจากล็อกซี่เนี่ย เจอทางออกแล้ว เอ้ยล็อกซี่เลสเวย์ โหลดอีกแล้ว โหลดอีกแล้วใส่หน้ากากได้แล้วนะ โอ้มียางรถลอยฟ้าด้วย
Gregory?
เกกอรี่
Gregory!
เกกอรี่
I made it to the raceway.
ฉันมาถึงเรสเวย์แล้ว
Are you okay?
เธอโอเคไหมเนี่ย ไม่มีใครตอบอ๋อ
Hmm. I might be able to get a signal if I head deeper into the raceway.
อืม ต้องเข้าไปให้ลึกขึ้นกว่านี้นะฮะอาจจะมีสัญญาณ จะได้ติดต่อกับเกรกอรี่ได้ตรงนี้ไม่มีสัญญาณเลย ให้ตายเถอะ ต้องมาหาสัญญาณอีก อือหือเสียงดังมาก ขอมองรอบๆทีหนึ่ง โอเค เอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ตกใจหมด
Do you need assistance?
ต้องการ ความช่วยเหลือไหม
Do you need assistance?
ต้องการผู้ ช่วยเหลือไหมต้องการคนช่วยเหลือไหม
Do you need assistance?
Be quiet.
โถ่เอ้ยเงียบๆสิ <laughs> ถอดหัวเลยบอกให้เงียบที ถอดหัวเลย เฮ้ย เจอตัวอะไรไหม จะเอ๋ โอ้โหหน้ายับเชีย ขับรถเร็วใช่ไหมเราอะฮะ บอกแล้วว่าอย่าซิ่ง หน้ายับเลย Over here อะไรวะน่ากลัวใช่เป่งถอดหน้ากากดีอะ เอ่อ โอเค ต้องแก้ไฟตรงนี้นะมา เอ้ยเกือบละโอเคได้ละ เฮ้ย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  เฮ้ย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  ล็อกซี่ตาบอดใช่ไหม เราต้องทำไง
Don't be scared.
อย่ากลัว
Hey kid, come on out.
เฮ้ยเด็ก น้อยออกมาแล้ว
We're only trying to help.
พวกเราแค่ต้องการช่วยเหลือเธอเฉยๆนะ ขอกอดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่กอดโว้ย ใช้อินเตอร์คอมได้นะฮะ มันอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆมากเลย มันจะเดินไปทางไหนเนี่ย
You can't hide forever.
ฮัลโหลฮัลโหล เธอซ่อนไม่ได้ตลอดไปหรอกเจ้าเด็กน้อย มาให้มันทำลายประตูก่อน ฉันกลัวเหลือเกินฉันอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนี่ ถล่มไปอย่างเท่ มันอยู่ไหนเนี่ย ไปแล้วเหรอ ไปแล้วปะ ไปแล้วมั้ง <gasps> โหลดอีกแล้วโหลดบ่อยเหลือเกิน
Gregory? You can't hide forever.
เสียงมันมา
She hasn't found him yet. I better find him first.
เขายังหาฉันไม่เจอนะ ฉันจะต้องหาเขาก่อน ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง เอ อาร์ plus baby อ๋อนั่นไงมันอยู่นู่น โอเคขอแอบดูแป๊บหนึ่ง ไปทางไหนต่อเนี่ยยังปาหินเรียกมันได้เนี่ยมันฟังแต่เสียงใช่ไหม
Hey kid, come on out. We're only trying to help.
ไปทางไหนนะ โอเคค่อยๆนะค่อยๆ อ๋อมันอยู่นี่ ถ้าให้มันไปทางนี้ล่ะ อ๋อต้องเรียกมันมานี่ เอ้าไม่ได้ยินด้วยต้องต้องเรียกมาตรงนี้ก่อน โอเคเรียกมันมาห้องนี้ก่อนนะฮะแล้วค่อยเรียกมาห้องถัดไปทำลายประตูมา กระทืบ ผมลืมถอดหน้ากากว่ะดูเพลินไปหน่อย แต่ล็อกซี่น่าจะไปแล้วล่ะ ใช่ไหมคิดว่า โอเค ไปแล้ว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  ฮึบ โหลดอีกแล้ว โหลดอีกแล้ว อยู่ไหน อย่าจำสแกนนะได้โปรดเถอะเขาลองน่ากลัวนะอยากจะเล่นเกมผีสยองขวัญจัดๆอยู่ เฮ้ย รถทำไมรถบัมอยู่อย่างนั้นวะเนี่ย จ๊ะเอ๋ อือหือฉากอันแสนสวยงาม อ้าวตกใจนั่นไงว่าแล้วมันมันจนได้จนได้ อด อ้าวต้องหลบเหรอนึกว่า cutscene เออโอเคเดี๋ยวรถบัมนี้จะทำการชนเราใช่ไหมเราต้องวิ่งหลบนะฮะ เออหลบมาเรียบร้อยอือหือ รุนแรงจัดจัด เป็นรถบัมเพเซ็ง โอเค ต้องแก้ไฟตรงนี้ต่อ แล้วล็อกซี่มันหายไปไหนเนี่ยว้าไปที่อื่นแล้วเหรอ ต้องไป อันล่างแล้วก็อันบน กลึก สวยงาม มา ห้ามห้ามใส่หน้ากากอีกแล้วโอ้ยโอ้ยตกใจ เอาตาฉันกลับคืนมา ไม่ปล่อยฉันนะปล่อยฉันโอ้โอ้ฉันขอโทษฉันฉัน error อ้าว ปล่อยปล่อยคิดจะปล่อยก็ปล่อยง่ายๆโอ้ ฮะเกรกอรี่
Gregory! I'm in Roxy Racer's.
ฉันฉันอยู่ใน Rex Rock
Say something!
Laser พูดอะไรสักอย่างสักทีสิ ฉันได้ยินเธอแล้วได้ยินฉัน
Yes,
ไหม
I can.
อ่าฉันได้ยิน
What happened here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่
It looks like the whole place fell in.
ดูเหมือน ว่า สถานที่ที่นี่มันถล่มไปหมดเลยนะ
Now I'm stuck here.
อ้าวฉันติดอยู่ที่นี่
I really think I need to go get help
ฉันคิดว่า ฉันคิดว่าต้องไปเรียกคนมา
or call the police.
What?
ช่วยแล้วต้องเรียกตำรวจ
How is that supposed to help?
อะไร
There's no time.
เรียกตำรวจมันจะช่วยอะไรเรา
Fine.
ไม่มีเวลาแล้ว
Am I even close?
โอเคฉันฉันไปถึงใกล้เธอยัง
Where are you?
อ่ะเธออยู่ไหนที่นี่มันใหญ่จะตาย
This place is huge.
Down there. Sinkhole under the raceway.
ข้างล่างนี้
Under the raceway.
รูข้างใต้
Helpy,
เลสเวย์ นี้แหละ
how do I get down there?
แล้วแล้วไปไงอ่ะโอเคพื้นที่ตรงนั้นมันดูอยู่ในช่วงล็อกดาวน์นะฮะด้วยความปลอดภัยต้อง shutdown ระบบความปลอดภัยทั้งหมดนะครับเนี่ยเนื้อเรื่องแบบชัดเจนมากเลยทำไมเราต้องแบบปิดพวกระบบความปลอดภัยทั้งหมดใช่ไหมผมว่ายังไงก็ตามนะเกเกอรี่เนี่ยมองไปแล้วแวนนี่เรียกเราให้ไปช่วยอยู่อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นโหลดอีกแล้วเอ๊ะปิดนี่กันแล้วก็ถอดหน้ากากออกนะครับเอ่อมีกล่องให้ไขนานๆทีจะเจอกล่องให้หมุนเฮหรือผมมองไม่เห็นเองกล่องมันเก่าได้ Fast Token นะครับลานโบลิ่งห้องนี้คุ้นๆเหมือนภาคที่แล้วประตูเนี้ยเข้าไม่ได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะผมจำได้ว่าผมเคยมาปีนเล่นย่านนี้อยู่เอ่อโบลิ่งจมลงไปด้วยโอเค off limit เอ่อต้องใส่หน้ากากเพื่อทะลุไปต่อฮึบโอเคโหลดอีกแล้วนะฮะว่าแถวนี้น่าจะต้องมีอะไรบางอย่างอืมอันนี้น่ากลัวมากเลยดู <laughs> สยองไปไหนเอ้ย Music Man Music Man โอเคเจอโซนปริศนาต่อไปแล้วนะยังไงอะเออเอาไงกับชีวิตดีเฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยเสียงตัวใหญ่ ผมว่าใช่ผมว่าใช่ ตัวใหญ่มาปะเนี่ย ได้ยินเสียงมันกระทืบอยู่นะตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ไอตัวเล็กเนี่ย ทำอะไรอยู่ อืม เนี่ย เอ่อมีทั้งหมดสี่จุดเหรอ สี่จุดนะฮะ อ่ะตามหา อ่ะเส้นหนึ่งมีมาตรงเนี้ย โอ้โหโบลิ่งลูกเบลเลอร์ โอ้โหลูกใหญ่มาก นี่เหรอ เฮ้ยได้ยินเสียง โอ้โหอย่างเยอะ อย่างเยอะ เยอะมาก ไปอีกทางก่อนดีกว่า มีทางนั้นอีกทางหนึ่ง เราจะทำไงให้มันไปที่อื่นก่อน สมมติ อ๋อมันก็จะมาตรงนี้ก่อน เอ่อ ถ้าเรียกมันเนี่ย
Are you there?
ไปไหม ไม่มาอ๋อมามามานี่ไง เดินมากันเต็มเลย อ๋อยกย้ายมันได้ ย้ายที่มันนะฮะ เฮ้ยมาว่ะมามามา <laughs> เอาวิ่งกลับไปละ น่ารักเกิน เอ่อเอาทุกตัวไปกองไว้ตรงนั้นเหรอ ได้ไหม
Gregory, are you there?
เออแล้วทุกตัวก็จะเดินไปตรงนู้นใช่ไหม โอเค ลองดู กดนี่ปึ๊บ โอเคได้แล้วนะ <gasps> เทียบ อ่ะแล้วก็ เรียกมันกลับไปที่เดิม ไอ้กลุ่มนี้ เรียกมันกลับมาที่เดิมตรงนี้
Gregory! Are you there?
โอเคมันกลับไปละ อ่ะ
What are those things? They look like the D J.
พวกนั้นมันทำอะไรอ่ะมันดูเหมือนดีเจเลย มันไม่ทำอะไรเราใช่ไหมเนี่ย โอ้ my god ตกใจหมดสรุปก็คือเราต้องรีบเข้ามาเอาแต่ทำไมมันเยอะจังวะ ปลอดภัยไหมเนี่ยลองดู
Gregory! Are you there?
วิ่ง เออมันก็จะวิ่งไปทางนู้นนะฮะ ส่วนเราก็จะอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง พร้อมกับปิดระบบนี้ด้วย คือผมก็ลืมไปมันชอบมีแบบซ้อนอยู่ในโลก เอ ไอ ด้วย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> เอ่อเดี๋ยวนะ อ๋อ ตรงนี้ โอเค ตกใจหมด แล้วก็รีบจิ้มมัน จิ้มเลยตอนนี้ รีบกด โอเค ทันนะฮะ โอ้ ต้องทำแบบนี้นะ คราวนี้ทันจนได้ เราก็กดนี่นะฮะ ทำมันอ้อมไปตรงนั้นจนได้ แล้วมันก็จะเริ่มกลับมา เราก็วิ่งหนีนะ มันจะข้ามอีกฝั่งปะได้ปะ มาไหม เฮ้ย มาวะ ไปละ เฮ้ย มากันยาวๆ แบบไม่ลดละ เฮ้ย ชิปเป่งแล้ว ตาย โอ้ยเจอมันดักซ้ายดักขวาว่ะโอ้ไอ้ดีเจภาคนี้ยากนะเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าผมตายบ่อยสุดละสำหรับตัวนี้
A few minutes later.
ไม่มาหรอ เออมันก็น่ารักดีเนาะ
Gregory! Are you there?
<laughs> อ้าวมันไม่เห็นเราเหรอ เออเออไม่เห็นดีละ ไปเลยไปยาวๆเลย ไปไปไป เออ น่ารักมาก ไม่เห็นก็ไม่บอก กลัวตั้งนาน โอเค ได้แล้วนะฮะ ครบทุกอันสี่อันเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหอันนี้ กว่าจะครบ ไป เรียบร้อยนะอันนี้ มีอะไรให้เก็บป่ะแถวนั้น น่าจะไม่มีนะฮะ ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว ไป เฮ้ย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 ตัวอะไรวะ หมดแล้วไม่ใช่เหรอ มีมาอีกเฉย โอ้ โอเครอดรอดรอด มาครับ เสร็จแล้วก็ activate ไอ้ตัวนี้ครบสักทีฮึบอื้อ โอ้โหสี่ก้อนเลย เอาหัวมุมก่อน แล้วก็เอาตรงนี้ก่อน แล้วก็เอาพิซซ่าก่อน แล้วก็ตัวนี้ต่อ สวยงาม เรียบร้อย Security breach แล้วก็ถอดหน้ากาก ปีนขึ้นตรงนี้ก่อน แล้วก็ใส่หน้ากากปึ๊บ เอ่อ อ๋อโอเคเข้ามาแล้วนะฮะ แล้วก็เอาหน้ากากใส่ แล้วก็ถอดออกก่อนนะครับ พักแป๊บหนึ่ง โอเคไปต่อ ฮึบ อืม โอเค แล้วก็มาตรงนี้มีพนักงานพินบอลอยู่นี่ ไอตัวนี้ พอใส่หน้ากากถอยหลังไป step หนึ่งตลกดีเฮเฮ้ยทำอะไรกันอะ ดูดิ Good job that went connect directly to Fazer Fazer Breast
Look, no more vents. Every single time I get in one, it breaks or something jumps out at me.
<laughs>
Never mind. I'll use the vent.
โอเค <laughs> เหมือนแบบใช้ช่องแอร์ทีไรนะ มีอะไรแบบกระโดดใส่ทุกที เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเข้าช่องแอร์ตรงนี้นะครับ เอ้ย ตกใจไอ้บ้าเอ้ย อ่า เราทะลุเข้ามา เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เก็บได้ป่ะ เฮ้ย อะไรอีกแล้วอ่ะ อ๋อ เป็นเหล่าของเพื่อนทั้งหลาย ใช่ไหม แล้วก็นี่แวนนี่ ดาบ Excalibur ว่ะ <laughs> ดาบ Excalibur ว่ะ มีดาบ Excalibur ด้วย ให้ตายเถอะ พูดจริงพูดเล่น โอ้ my god แล้วทำทำไงถึงจะได้ดาบ อันนั้นคือบอนนี่ใช่ไหม ที่อยู่ตรงกำแพง เออเรามาเจอห้องพักของเจ้าแวนนี่อีกแล้วนะ แต่ผมอยากได้ดาบ Excalibur อ่ะ มันเป็น Princess Quest สาม นะครับ ตู้นี้นะ ทำไงถึงจะหยิบได้อ่ะ อยากหยิบมากเลย มันดูหยิบได้นะ หรือว่าผมต้องเล่นเอาชนะ ตู้เกมทั้งหลาย ถ้าใครรู้พิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะฮะ ผมต้องเอาชนะตู้เกมทั้งหมดใช่ไหม ถึงจะหยิบดาบเล่มนี้ได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดาบมันดูแบบหยิบได้นะ มันดาบแม่งอย่างเท่ว่ะ มาไหม มาไหมเอ้ยเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยแม่งมาแบบมาแบบข้างหน้า โอ้ยหัวใจจะวายตาย โอเค สรุปมันมานะเออ <laughs> อ่ะไปต่อก็ได้วะ ไปแบบช้าๆนะฮะ ตรงนั้นไม่มีอะไรละอันนี้คือเราจะรอดยัง แล้วเมื่อไหร่เราจะเจอเกรกอรี่ โอ้ my god ที่ไหนอีกวะเนี่ย โห
Ugh, I bet those security nodes are all the way down there.
ฉันเดาเลยนะว่าไอ้พวก security node ทั้งหลาย ฉันต้องลงไปแก้ข้างล่างนั่นใช่ไหมเนี่ย โอ้โห <laughs> อีกเยอะ อีกยาวไกล เหยียบโดนอะไรวะเนี่ย เป็นอัปเดตที่ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ไหนมีอะไรไหม มีของให้เก็บตรงนั้นด้วย เหมือนได้ยินเสียงตัวอะไร จะว่าไปยังไม่เจอ เฟตตี้แฟตแบร์เลยโอ้โห ตายเหอะ <laughs>